ข่าวด่วนครับทุกคน ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านออกมาขอโทษแล้วนะครับ
คือ อยากออกมาขอโทษเรื่องเมื่อเช้าเนี่ยบอสโจอยู่ไหมครับ คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆจับไม่ได้มันก็หลุยเลย ไม่เจตนาที่จะได้พูด เพราะว่าตอนนี้ไม่มีที่จอดรถทัวร์แล้ว คืออยากออกมาขอโทษเรื่องเมื่อเช้าเนี่ยบอสโจอยู่ไหมครับ คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆจับไม่ได้มันก็หลุยเลย ไม่เจตนาที่จะได้พูด เพราะว่าตอนนี้ไม่มีที่จอดรถทัวร์แล้ว
ไงบ้างครับทุกคนได้ฟังผู้ใหญ่บ้านเวอร์ออกมาขอโทษแล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่าต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับตลกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับในการสร้างคอนเทนต์นั่นเองสำหรับแม่เวอร์เนาะเรียกได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหลากหลายประเด็นบนโลกโซเชียลครับหลายคนหลายความคิดครับทุกคนต้องบอกแบบนี้แล้วก็หลายคนก็ นะเราไม่รู้ว่าจะใช้คำนิยามว่ายังไงดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยก็เอาเรื่องตลกๆมาฝากทุกคนแล้วกันกับการล้อเลียนของแม่เวอร์นั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นการเล่นตลกแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์บนแอปพลิเคชัน TikTok ตอนนี้คนกดไลค์กดแชร์เยอะมากๆสำหรับแม่เวอร์นะครับที่แต่งตัวเป็นผู้ใหญ่บ้านครับแต่ว่าแต่งตัวไม่เหมือนน้องอิมว่าเหมือนลูกเสือซะมากกว่าสำหรับแม่เวอร์ครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแสดงอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับสิ่งที่ชื่นชมเลยก็คือตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับต้องบอกว่า ตามกระแส แล้วก็อยู่ในกระแสตลอดนั่นเองต้องขอชื่นชมเนาะไม่ว่าจะเป็นพ่อแหลมนะครับยายเวอร์ครับพี่เอ็ดดี้น้องเงาะของเราแล้วก็อีกหลายๆท่านครับที่แสดงตลกนะครับทุกคนอีกหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือตลกของหมอลำครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าต้องคือเป็น ตัวที่สร้างสีสันนะครับให้กับวงหมอลำได้อย่างดีเลยนั่นเองครับทุกคนแล้วก็หนึ่งเลยถ้ามุกเร็ว นะครับตามกระแสทันจะเป็นตลกอันดับหนึ่งแน่นอนนะสำหรับแม่เวอร์ครับทุกคนเนาะเมื่อเช้านี้ก็ได้ดูคลิปนี้โอ้โหคนก็แชร์ว่อนอินเทอร์เน็ตกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมื่อเช้านี้นะครับนะหลากหลายประเด็นหลากหลายเรื่องราวครับทุกคนสำหรับวันนี้ต้องบอกว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ โอ้โหทำข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับกับข่าวประเด็นที่เกิดขึ้นสำหรับผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเนาะที่ตอนนี้ก็ได้มีการออกมาโพสต์นะครับแล้วก็เปรียบเทียบวงหมอลำครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นกระแสโซเชียลเนาะอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยก็ลงท้ายด้วยคำว่าข่าวกระแสนะครับเราก็ต้องเอากระแสไว้ก่อนแล้วก็หนึ่งเลยครับทุกคนสิ่งที่เผยแพร่ออกมาบนโลกโซเชียลครับทุกวันนี้ใครก็สามารถพูดอะไรบนโลกโซเชียลได้ใครก็สามารถจับไมค์แล้วสามารถพูดอะไรก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคำนึงถึงด้วยว่ายุคนี้เป็นยุคของโลกโซเชียลครับถ้าคุณพูดผิดชีวิตเปลี่ยนแน่นอนนะครับคนเนี่ยมี มือถืออยู่ในมือ คนพร้อมที่จะถ่ายคลิปวิดีโออยู่ในมือครับ โดยเฉพาะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าเป็นหมอลำที่หมอลำโซเชียล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราถ่ายคลิปอะไรแล้วก็เผยแพร่ออกไปเนี่ยโซเชียลค่อนข้างที่จะเร็วมากนะเร็วมากจริงๆ ยกตัวอย่างเช่นคลิปแม่เวอร์คลิปนี้แหละครับทุกคน คนก็เริ่มจะแชร์กันแล้ว คนก็เริ่มที่จะเอามาเป็นตลกกันแล้วนะครับสำหรับมุกผู้ใหญ่บ้านเนาะไม่ยายเวอร์ก็บอกว่าไม่มีที่จอดรถทัวร์แล้วนะตอนนี้นะครับทุกคนเนาะก็ใช้วิกฤตเป็นโอกาสจริงๆสำหรับตลกวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ต้องขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ สำหรับเมื่อคืนนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีเนาะกับทางด้าน น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งรอบด้วยกันแล้วกันครับกับการได้รับมาลัยหลายแสนนะครับจาก FC Fan Club แล้วในคืนเดียวด้วยนะครับทุกคนไม่ใช่หลายคืนเนาะต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เป็นคืนที่ครบรอบหอบฝันมาหลังฮ้านของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับแล้วอุ้มอิ้มข่าวกระแสต้องบอกแบบนี้ว่าอุ๋งอิ๋งนะครับยังคงรักษาความมาตรฐานความเป็นอุ๋งอิ๋งจนถึงทุกวันนี้นะครับน้องน่ารักยังไงน้องก็เป็นแบบนั้นนะครับจากปากพี่ๆสมาชิกในวงทุกคนจากปากนะครับคนที่ เป็น แดนเซอร์เนาะที่เต้นคู่หน้าของน้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องตั้งแต่วันแรกเป็นยังไงน้องก็เป็นอย่างนั้นนะครับน้องหยอกล้อพี่ๆแดนเซอร์ยังไงน้องก็หยอกล้อแบบนั้นนะครับทุกคนไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยดังขึ้นแล้วจะเปลี่ยนไปเลยนะครับน้องก็ยังอยู่ที่เดิมของน้องนั่นเองครับทุกคนแล้วเมื่อคืนนี้เป็นภาพที่ประทับใจมากๆพ่อโจเนี่ยก็ได้โอ้โหสะอื้นสะออนลูกสาวครับที่ลูกสาวเนี่ยได้รับมาลัยพวงโตนะครับได้รับมาลัยพวงโตจากบ้านฮักหลายบ้านแล้วก็จากไลฟ์สดของยายไลด้วยสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับหลายคนก็โอ้โหชื่นชมน้องซึ่ง เหมือนกับที่พ่อแหลมได้พูดเอาไว้ครับยายแหลมพูดเอาไว้ว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยทำงานวันเดียวเนี่ยเหมือนพ่อยายแหลมทำงานมาเป็นปีนะครับคือเงินเก็บเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ คือแกก็ชอบเปรียบเปยเนาะประมาณว่าอุ๋งอิ๋งได้รับมาลัยคืนเดียวเนี่ยเหมือนกับแกทำงานแบบว่าเก็บเงินหอมรอมริบมาทั้งปีอะไรแบบนี้นะครับเนาะซึ่งยุคนี้ก็ถือว่าเป็นยุคทองของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆครับทุกคนเนาะซึ่งต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยแฟนคลับก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับที่จังหวัดขอนแก่นเยอะมากๆครับทุกคนจนได้ขยายสังกะสีนั่นเองนะครับแล้วก็ซึ่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็แบบติดตามนะเมื่อคืนนี้ได้มีการดูไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีการแบบว่าบางคนก็เข้าไปดูในกลุ่มปิดนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาไลฟ์สดให้ชมฟรีใช่ไหมครับ นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะชมฟรีหรือเปล่าเมื่อคืนนี้เป็นชมฟรีหอบฝันหรือว่าเป็นไลฟ์สดกลุ่มปิดอุ้มอิ่มไม่แน่ใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราติดตามทางช่องพ่อนนท์นะครับที่ได้มีการถ่ายคลิปตอนน้องเนี่ยถ่ายรูปกับมาลัยให้พวกเราเนี่ยได้ดูกันนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับซึ่งอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็มองว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางด้าน ทางด้านพ่อนนท์เนี่ยได้ถ่ายให้พวกเราได้ดูเนาะเราก็จะได้เห็นความเคลื่อนไหวของน้องนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นอกเหนือจากประเด็นนี้แล้วนะครับสำหรับผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ก็คือเริ่มจะมีคนแบบว่าเอาไป cover นะครับเอาไป cover กันแล้วสำหรับเรื่องราวนี้ครับทุกคนซึ่งกลายเป็นประเด็นร้อนแรงบนโลกโซเชียลเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วก็ยูทูบเบอร์เนาะ โอ้โหอ่านข่าวกันแบบว่าทุกช่องทางกันเลยทีเดียวนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ได้มีการออกมาขอโทษแต่อย่างใดนะครับสำหรับเรื่องราวนี้นะครับก็ สำหรับ ประเด็นนี้เนาะมิ่มมองว่า ถ้าเป็นเราเนาะเราเป็นผู้นำเราก็ควรจะออกมาขอโทษนะครับกับสิ่งที่คำพูดของเราที่มันเผยแพร่ออกไปทางโลกโซเชียลแล้วตอนนี้คือทัวร์ก็ลงไม่หยุดเลยนะครับทุกคนทัวร์ลงไม่หยุดแล้วตอนนี้เหมือนที่แม่เวอร์บอกว่าหาที่จอดรถทัวร์ไม่ได้แล้วนะครับทุกคนก็นะสำหรับคลิปนี้มิ่มข่าวกระแสก็อยากจะเอามาเป็น อุทาหรณ์ในการใช้โลกโซเชียลกันแล้วกันว่า โซเชียลมันเร็วนะครับโซเชียลมันเร็วเพราะฉะนั้นแล้วการถือไมค์แล้วก็ พูดอะไรออกไปนะครับทุกคนมันก็ จะเป็นสิ่งหนึ่งแหละที่ เวลาคนเนี่ย ได้ฟังแล้วในงานอ่ะมันไม่ใช่แค่คนในงานได้ฟังนะครับพอเผยแพร่ออกไปแล้วคนได้ฟังกันทั่วโลกแบบนี้ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจจะต้องคิดวิเคราะห์กันนิดนึงนะครับสำหรับการที่จะทำอะไรออกสื่อเนาะทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับก็ขอเป็นกำลังใจเนาะให้กับทีมงานศิลปินทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ได้รับเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะกับวาจาที่โดนพูดแซะหรือว่าพูดถากถางอะไรแบบนี้ครับทุกคนก็เอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้กับศิลปินด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้เรื่องราวนี้เนาะลงเอยกันด้วยดีนะครับลงเอยกันด้วยดีเนาะสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสเช่นเคยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ